สวัสดีครับนักเรียน ตอนนี้เรากำลังเรียนออนไลน์ในวิชา วิทยาการคำนวณอยู่นะครับ เราจะมาพูดถึง หัวข้อ ที่3นะครับ ต่อจากที่เราเรียนในห้องตามปกตินะครับ ซึ่งพอจบหัวข้อนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมี แบบทดสอบเก็บคะแนนหลังเรียนนะครับ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบ นะครับทำให้ ครบทุกข้อแล้วก็ทำให้ถูกทุกข้อนะครับ ถ้านักเรียนทำแบบทดสอบ ผิดนะครับ กลับมาทำใหม่นะครับ จนกว่า จะทำให้ได้เต็มทุกข้อจึงถือว่าผ่านนะครับ ถ้านักเรียนทำแล้ว ไม่ถูกนะครับ มีข้อผิดทำแล้วไม่เต็ม ก็ถือว่าไม่ผ่านในบทนี้นะครับ เพราะว่าข้อสอบไม่ได้มีเยอะครูให้แค่10ข้อนะครับ นักเรียนต้องทำให้ผ่านทุกข้อจะถือว่าผ่าน ในบทนี้ได้ แล้วก็ จะได้รับคะแนนไปใน เนื้อหาบทนี้ได้นะครับ ในหัวข้อแรกที่ครูจะพูดถึงนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อท้ายๆในเรื่องนี้ครับในบทนี้นะครับ ก็คือการ ใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการข้อมูลสารสนเทศนะครับ ซอฟต์แวร์ที่เราใช้ในการรวบรวมข้อมูลนะครับ ในการรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ มีอยู่หลายตัวมีอย่างนี้นะครับ อย่างแรกก็คือซอฟต์แวร์ที่ตั้งอยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีหลายตัวนะครับ เพราะว่า ก็จะมีหลายค่ายที่เขาเป็นบริษัทที่ สร้างผลิตภัณฑ์ นะครับ ซอฟต์แวร์ออกมานะครับ โดยหลักๆแล้วเราก็จะรู้นะครับเราจะรู้จัก ในค่ายของ Microsoft นะครับ Microsoft Office นะครับ อย่างเช่นพวก Microsoft Word นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้สำหรับการ พิมพ์ข้อความนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ประมวลผลคำนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ Microsoft Excel นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้สำหรับในเรื่องของ ตารางนะครับ การสร้างแผนภูมิ นะครับ แล้วก็เรื่องของการคำนวณการบัญชีอะไรพวกนี้นะครับ Microsoft Access ก็จะเอาไปใช้ในเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลนะครับ รูปแบบที่2นะครับก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่าออนไลน์นะครับ ก็หลักๆเลยก็จะมีของ Google Doc นะครับซึ่งเป็นบริการของ บริษัทของ Google นะครับ Google Doc ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Microsoft Word นะครับ เทียบได้ก็คือ Microsoft Word ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้สำหรับการพิมพ์ข้อความนะครับ พิมพ์หนังสือเป็นซอฟต์แวร์ประมวลผลคำนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือพวก Google Sheet นะครับ เปรียบเสมือน Excel นะครับ เป็นโปรแกรมทางด้านตารางการบัญชีนะครับ แล้วก็ Google Form นะครับ Google Form ที่เอาไว้สำหรับสำรวจตอบแบบสอบถามหรือว่าทำแบบทดสอบนะครับ ต่อมานะครับหัวข้อ 3.2 นะครับ การประมวลผลข้อมูลนะครับเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ต้องเลือกใช้ซอฟต์แวร์ให้เหมาะสมกับประเภทของข้อมูลนะครับหรือว่าวัตถุประสงค์ของการ ประมวลผลข้อมูลนั้นนะครับโดยซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับการประมวลผลข้อมูลมีอยู่ 2 ประเภทดังนี้นะครับ ประเภทแรกนะครับเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนะครับเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปก็คือซอฟต์แวร์ที่ มีบริษัทนะครับที่เขาสร้าง มาให้เรานะครับ สร้างมาให้เราให้เราสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ อย่างเช่นพวก Microsoft Excel นะครับ Google Sheet นะครับ SPSS นะครับ โปรแกรม Power BI นะครับพวกนี้ อีกตัวหนึ่งครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกพัฒนามานะครับเพื่อประมวลผลข้อมูลโดยเฉพาะนะครับ อย่างเช่นซอฟต์แวร์เพื่อการประมวลผลข้อมูลทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ใช้เฉพาะด้านเฉพาะงานนะครับงานของทางด้านการแพทย์นะครับเรื่องสุขภาพก็จะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับซอฟต์แวร์เพื่อประมวลผลข้อมูลทางวิศวกรรมนะครับอาจจะใช้ในเรื่องของการคำนวณ นะครับการออกแบบทางวิศวกรรมนะครับซอฟต์แวร์เพื่อการประมวลผลข้อมูลทางสภาพอากาศ ยกตัวอย่างนะครับ ซอฟต์แวร์นะครับหัวข้อต่อมาหัวข้อสุดท้ายนะครับซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสลับสร้างแล้วก็นำเสนอข้อมูลนะครับ ที่เรารู้จักกันแล้วก็นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับในปัจจุบันเพราะว่ามันง่ายนะครับมันง่ายก็คือ แล้วก็มีคุณภาพก็คือซอฟต์แวร์ ของ Microsoft PowerPoint นะครับเราจะรู้จักกันดีนะครับ ซอฟต์แวร์นำเสนองานนะครับส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันนะครับเป็นซอฟต์แวร์ของ Microsoft PowerPoint นะครับซึ่งได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเพราะอะไรนะครับเพราะการแสดงผลที่สามารถดึงดูดความสนใจนะครับสามารถแสดงลักษณะ ข้อความที่สื่อความหมายได้ง่ายมีวิธีการเรียกใช้งานแล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับแทรกภาพตกแต่งเพิ่มเติมนะครับการแสดงงานนำเสนออะไรต่างๆมันง่ายมันสวยงามดึงดูดนะครับก็เลยนิยม สำหรับนำมาสร้างเป็นการนำเสนองานนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็ทำแบบทดสอบตาม QR code นี้นะครับทำให้ถูกนะครับแล้วก็ทำให้ครบทุกข้อใครทำผิด ข้อใดนะครับ กลับไปเริ่มต้นทำใหม่จนกว่าจะถูกทุกข้อนะครับจึงจะถือว่าผ่านแล้วก็ได้คะแนนไปในวิชานี้นะครับผมสำหรับครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวก็จะได้อัดคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าหากสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะครับผมขอบคุณครับ